ยิ้มลูกยิ้มลูกถ่ายให้อุมีดูว่าน้องมาน้ำตกแล้วจ้ะ จ้าน้องมาน้ำตกแล้วนะ นี่นะอุมีนะอุมีลูกมาน้ำตกเลยนะคะวันนี้ พาน้องอาวามาขี่รถเล่นมาดูน้ำตกแล้วนะคะอุมีบอกเลย น้องอาวากินขนมด้วย บอกเลย นุกไหมลูกนุกไหม นุกไหม นุกนุกเออ เออเออ ตาโป๊ให้อุมีดูลูกตาโป๊ให้อุมีดู ตาโป๊ให้อุมีดูลูก ตาโป๊โป๊ตาโป๊โป๊ตาโป๊โป๊ มัมมัมให้อุมีดู มัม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  เออเออ เออเออ เอ๊ะ